ครับสวัสดีครับมันก็เป็น SK 60นะครับอาการลูกค้าแจ้งมาว่ารถยกแขนไม่ขึ้นนะครับอันนี้ผมก็นำไปตรวจเช็คที่แพนะครับแพ control อันนี้ก็เป็นมาเช็คดูว่านี่เป็นตัวที่ผมชี้อยู่นะครับตัวนี้เป็นตัวที่4นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับของแพตัวนี้ ครับผมตัวนี้ผมชี้อยู่นี่ครับ อันนี้ก็เป็น SK 60รุ่น SR นะครับตัวนี้ จะ ทำมันจะเป็น รถกึ่งไฟฟ้าครับตัวนี้เป็นรถนอกนะครับ SR นี่เป็นคือรถไฟฟ้านะครับขูดสั้นนะครับ ของ ตระกูล SK เป็นรถนอก นี่ก็ได้ ตรวจเช็คให้ลูกค้าว่าเป็นที่อะไรเราก็ เอามาวิเคราะห์ดูแล้วว่าเป็นที่น่าจะอยู่ใน มีปัญหาอยู่ในแพ control นะครับเดี๋ยวก็ผมก็จะมาตรวจเช็คอีกทีนึงว่าเป็นที่ตัวไหน หลังจากเราได้นั่นก็ได้ตรวจเช็คถอดมาที่เรียบร้อยนะครับก็ได้มาตรวจเช็คดูว่าเป็นที่อะไร อันนี้ก็เป็นวาล์วนะครับเป็นรูเล็กๆของ ตัวของนั่นนะครับ นี่ก็เช็คดูว่ามี O-ring เศษ O-ring ติดอยู่ที่รูวาล์วนะครับในแพ control นะครับ นี่ก็ได้ เอามาเช็คให้เรียบร้อยครับมันก็จะอยู่ตัวที่ผมชี้เมื่อตะกี้นะครับก็อยู่ในนี่ครับในเสื้อตัวนี้นะครับ นี่ด้านในนะครับ จะมีเศษอยู่ครับเอามาวางมาให้ดูนะครับอยู่ในเสื้อนะครับนี่ครับแต่จะมีรู น้ำมันอีกข้างนึงครับแล้วมันจะมี ครับจะมีสปริงนะครับสปริงกับเข็ม นี่กับสปริงนี่ก็มีเข็มนะครับเข็ม ปิดเปิดที่น้ำมันอีกด้านในของวาล์วอีกตัวเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ได้ตรวจเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยว่าเป็นที่เศษของ O-ring นะครับที่ได้มาอุดตัน ในวาล์ว ของการเปิดปิดน้ำมันก็ทำให้ รถไม่สามารถยกแขนขึ้นได้นะครับอันนี้ก็ได้ เช็คลูกค้าเรียบร้อยก็น่าจะจบแล้วนะครับ น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะประกอบให้ลูกค้านะครับ ได้เห็นปัญหาแล้วครับนิดเดียวครับก็ไม่สามารถจะทำให้รถยกแขนขึ้นได้นะครับ ระบบไฮดรอลิกมันมีการความละเอียดอ่อนนะครับ ช่างท่านไหนก็ขอให้เช็คดูดีๆนะครับผม ตอนนี้ก็จบงานกันแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อูช่างหนึ่งด้วยครับ ขอบคุณครับ